ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Bai Buriram พี่น้อง Bai Buriram มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาจอดรถอยู่ข้างสนามกอล์ฟนะพี่น้อง เออกำลังจะไปบ้านเพื่อนนะคะ ทุกวันเสาร์ Bai Buriram ก็จะไปบ้านเพื่อนเนาะพี่น้อง นี่ก็มาจอดข้างสนามกอล์ฟพี่น้อง ที่นี่อ่าสนามกอล์ฟในเมืองมาริโบโรนะคะเพื่อนๆ This is a golf club. This is a Marlboro มา Marlboro Golf Club นะคะเพื่อนๆเนาะมาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีดีนะคะ พี่น้องในในหน้าหนาวนะคะ คนจะตีกอล์ฟเยอะนะคะ เนื่องจากว่าอากาศมันดีพี่น้อง อากาศมันดีนะมีทุกมุมทุกแจเลยเด้พี่น้องมีทุกมุมเลยเนื่องจากต้นไม้ใหญ่มันก็เยอะนั่นเพื่อนในสนามกอล์ฟ <coughs> พี่น้องเสียงข่อยแหบด้วยพี่น้อง สนามกอล์ฟน่ะ ต้นไม้มันเยอะพี่น้องบรรยากาศดีดีเด้พี่น้อง เนี่ย ตามถนนหนทางก็พี่น้อง ทางฟุตพาทนี่เพื่อนฟุตพาทนี่ล้อมรอบสนามกอล์ฟเป็นอันเส้นทางที่ดีมากสำหรับเอ็กซ์ไซส์นะคะ ออกกำลังกายพี่น้องเบิ่งเบิ่งข่อยสิพาเบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีๆนะคะ ที่ต่างแดนนะคะ ในดินแดนแห่งเมืองจิงโจ้พี่น้อง บรรยากาศดีหลายพี่น้อง บรรยากาศดีหลายนะคะป๊าดรถคันนั้นมีคนขับบอกว่าคือมันแล่นเองพี่น้องอะมันดูเหมือนไม่มีคนขับแต่มันวิ่งเองแปลว่ามันใช้รีโมทคอนโทรลพี่น้องใช้รีโมทคอนโทรลให้เบิ้งให้เบิ้งบรรยากาศนี่พี่ไปกำลังสิไปบ้านเพื่อนนะคะ อากาศดีๆอย่างนี้ขออัปเดตนิดนึงนะคะ ถนนหนทางนะคะ ถนนทางนี้เส้นนี้จะออกไฮเวย์แล้วนั่นเพื่อนเนาะเส้นนี้จะออกอ่าไฮเวย์แล้วนะคะนี่เนาะอ่า Alex Street นะคะ Alex Street นะคะ เส้นนี้ทะลุเส้นไฮเวย์นะคะ ออกกิมพีไฮเวย์นะคะเพื่อนเออถ้าทะลุไฮเวย์นะคะ ถ้าคุณเลี้ยวซ้ายก็จะไปโน่นค่ะ โซนอ่าบันดเบิร์กนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ผมเลยพามาเบิงนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายก่อนเด้อพี่น้องให้เบิงบรรยากาศงามๆในดินแดนในต่างแดนนะคะมื้อนี้หน้าหนาวเลยพี่น้องแต่ว่าในรัฐนี้เป็นหน้าหนาวที่perfect มากค่ะ